SMEs DIPROM คิดต่างสร้างสไตล์สัปดาห์นี้ เรามีของดีประจำถิ่นที่เหล่านักกินต่างก็ชื่นชอบ เรียกว่ามาที่ไรเป็นต้องจัดกันทุกรอบ เพราะมันคือคำตอบของความฟิน ซอสพริกโกศลของดีเมืองชลอย่างแรก บางคนเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตในเมืองไทยอาจจะหาซื้อยากกันสักนิด แต่ในอเมริกายุโรปอังกฤษเขาฮิตกันมาตั้งนานแล้ว
จากที่เคยดูข้อมูลมาก็มี research ซึ่งเราก็ติดหนึ่งในสามแบรนด์ที่คนอเมริกาชื่นชอบ
และสำหรับแฟนๆ หมูสะเต๊ะต้องไม่พลาด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู น้ำจิ้ม หรือน้ำอาจาดของเขาอร่อยเกินคาดจริงๆนะแม่คุณ แถมยังมีแฟรนไชส์สำหรับผู้ที่อยากลงทุนถึงกว่า สี่สิบ สาขาเลยทีเดียว
คือเราผลิตสินค้าออกไปอ่ะแล้วถ้าสินค้าเราดีมีคุณภาพ ลูกค้าก็เชื่อมั่นของเราและสามารถเติบโตและต่อยอดไปได้
วันอาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ